ก้อยเปิดใจเรื่องราวความรักที่เพิ่งผ่านมาสื่อสารน้อยจนรักพังรักครั้งต่อไปไม่เข็ดแต่ไม่รีบอยากสบายสบายจะได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของเราเมื่อสาวสามคนเก่งก้อย and นัตตี้ and ดรีมได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง ได้มาเปิดเรื่องราวในชีวิตพร้อมและเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจเพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกก้อยเปิดหมดใจกับเรื่องราวความรักที่เพิ่งผ่านมาเพราะตัวเองใช้โหมดข้ามปัญหาสื่อสารน้อยจนรักพังตอนนั้นก้อยยังไม่ได้คุยกับเพื่อนใช่ไหมก้อยใช่ค่ะเหมือนรอเวลาแป๊บหนึ่งเหมือนเราชาชานิ่งๆอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งจนสรตะได้แต่คือวันเดียวกันนะคะก็เลยค่อยๆพิมพ์ว่าเลิกนะเพื่อนก็เป็นห่วงแต่แบบเราสไตล์เดียวกันคือเรารับรู้ว่าเขาอยู่ข้างๆไม่ได้แบบว่าแกเป็นอะไรไหมมันไม่ใช่แบบนั้นเอาจริงๆทั้งสองคนรู้ว่าจริงแล้ววันนี้ต้องมาถึงอยู่แล้วไหมนัตตี้ก็ไม่ถึงกับเซอร์ไพรส์แต่ก็ตกใจที่เป็นตอนนี้นะคะ สำหรับนัตตี้ไม่ได้คิดว่าก้อยจะทำมันตอนนี้เพราะเรารู้สึกว่าก้อยมีความรักอยู่เยอะมากแล้วยังบอกอยู่เลยว่าถ้าก้อยสู้ต่อไปได้ก็ลองดูมันอาจจะดีแต่ไม่คิดว่าจะพอแล้วไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ด้วยความที่ว่าไม่ว่าจะเจออะไรเรามักจะใช้โหมดของการอดทนและความเข้าใจด้วยหรือเปล่าในบางเรื่องถึงรู้สึกว่าไม่หรอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นก้อยเป็นที่ตัวก้อยด้วยที่สื่อสารน้อยแล้วก็ใช้คำนั้นแหละเวลาเจอปัญหาอะไรก็ตามก้อยมักจะพูดกับตัวเองตลอดไม่เป็นไรหรอกช่างมันเหมือนบางทีเราเลือกที่จะข้ามทั้งทั้งที่เห็นกันจะๆเลยนะคะว่านี่คือปัญหาแต่เหมือนเรามองว่ามันไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นหรอกแล้วเราก็ข้ามได้แล้วก้อยก็คิดว่าข้ามได้จริงๆนัตตี้เราก็เชื่อว่าก้อยข้ามได้เรายังคิดเลยก้อยข้ามได้อย่างไรก้อยก้อยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือณวันนั้นเราเหนื่อยมากก้อยทำงานหนักมากเมื่อพอเราเหนื่อยจนมันเหนื่อยจากเรื่องอื่นปกติถ้าเราโฟกัสกับเรื่องความรักอย่างเดียวแล้วเราเหนื่อยเรายังมีแรงมากพอที่เราจะข้ามอะไรหลายๆอย่างไปแต่พอเราเหนื่อยจากเรื่องอื่นมันอาจจะเจอบางเรื่องหรืออะไรหลายๆอย่างที่คุยกันไม่รู้เรื่องมันเหมือนร่างกายมันแบบมันก็เลยรู้สึกว่าพอเถิดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องใดๆก็ตามที่เราคิดว่าทิ้งมันได้ตัดมันได้ข้ามมันได้จริงๆแล้วมันเหมือนเรากวาดมันกองไว้ใต้พรมเหมือนอย่างที่เขาบอกว่ามันสะสมสะสมมันถึงได้มาถึงวันหนึ่งมันถึงได้แบบไม่ไหวแล้วก้อยก้อยว่าก็ด้วยค่ะก้อยว่าถ้าปัญหาชีวิตทั่วไปก้อยว่าเราคุยและจัดการมันได้ประมาณหนึ่งแต่กับความรักเราคิดว่ามันมีสิทธิ์เป็นแบบนั้นเพราะเราเลือกที่จะไม่อยากปะทะเพราะเรารู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างนี้มันก็เลยไปกองรวมกันนั่นแหละค่ะแล้วเราก็พูดจริงๆว่าเราจริงจังนะหมายถึงว่าเราใช้ชีวิตเหมือนคนแต่งงานเลยพูดตรงๆเราใช้ชีวิตเหมือนคนแบบใช้ชีวิตจริงๆและก้อยก็รู้สึกว่าวันที่เราเลิกกันมันคือเราและการได้ใช้ชีวิตร่วมกันทัศนคติสังคมอะไรหลายๆอย่างมันคือเราสองคนจริงๆแต่เอาจริงๆเราก็โดนดราม่าคบก็โดนเลิกก็โดนก้อยตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ดราม่าจนเลิกก็มาเรื่อยๆค่ะ ทัวร์ก็ค่อยๆมาขับขับกันมาจอดจอดแต่ก้อยก็คิดว่าก้อยจัดการได้ดีขึ้นเยอะช่วงแรกๆที่แบบว่ารถขับแวะมาทัวร์เราเราก็จะเหมือนแบบต้อนรับเขาจัดเต็มเราก็น่วมเลยแต่พอเริ่มโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ารถทัวร์มาจอดหน้าบ้านเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วตอนเลิกกันโดนด่าเรื่องอะไรก้อยเยอะมากเลยค่ะแต่มันมีประเด็นนี้ค่ะคือมีน้องหมาที่เลี้ยงด้วยกันซึ่งก้อยก็เลี้ยงเขาเหมือนลูกแล้วก็ผูกพันแต่จริงๆแล้วเป็นน้องหมาของพี่เขาเป็นน้องหมาที่พี่เขาเลี้ยงมาประมาณนี้ค่ะเราก็รู้สึกว่าน้องหมาตัวนี้เราเลี้ยงเขามาเรารู้สึกว่าเราช่วยกันเลี้ยงดีกว่าซึ่งเป็นสิ่งที่เราทั้งสองคนคุยกันแต่หลายๆคนก็จะรู้สึกว่ากักหมาของเขาก็คืนเขาไปสีไม่มีจิตสำนึกอะไรอย่างนี้ค่ะก็คือด่าเราเรื่องการที่เราเอาน้องหมามาเลี้ยงถามว่าจริงๆเราต้องอธิบายไหมจริงๆก็ไม่ต้องอธิบายหรอกแต่ว่าก็มันจะมีจุดโดนเขาเรียกว่าอะไรนะเราเป็นคนองค์ลงง่ายคือถ้าสมมุติว่ามันมาประจวบเหมาะช่วงเวลาอันอะไรก็ไม่รู้ก้อยและสำหรับความรักครั้งต่อไปจะรู้สึกว่าไม่รีบเพราะรู้สึกว่าด้วยวัยด้วยเพราะเรารู้สึกว่าปกติเรารู้สึกว่าความรักมันต้องพยายามอยู่เยอะในนั้นเหมือนกันต้องพยายามสิมีความสุขสิแต่ก้อยรู้สึกว่าในครั้งถัดๆไปก็คือไม่เข็ดแต่ก็อยากให้มันสบายสบายแล้วก็เหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเราในวันนี้ถ้ามีคนเข้ามาคุยเปิดใจแล้วหรือยังก้อยก็ไม่ได้ปิดแต่ก็อยู่ที่คุยกันเรารับรู้ได้ไหมคุยกันรู้เรื่องไหมเวลาปกติจะเห็นก้อยเป็นคนที่สดใสรื่นเริงมากๆตอนร้องไห้เสียงดังๆใครๆฟังหนูบ้างไหมก้อยถ้าดังสุดก็คงตัวเองแต่กับเพื่อนก็มีบ้างคุณแม่ได้เห็นมุมอ่อนแอของก้อยไหมก้อยไม่ค่อยเลยค่ะเพราะว่าแม่ชอบเห็นในรายการหรือมีใครถามเราจี้จุดแล้วแม่นั่งอยู่ตรงนั้นพอดีแต่ถ้าชีวิตจริงร้องไห้ให้แม่เห็นไม่ค่อยนะเพราะเขาคือคนที่เรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราร้องไห้มากกว่าเราเจ็บแม่เจ็บกว่าแน่นอนเราเลยเหมือนไม่ค่อยอยากให้แม่เห็นเราร้องไห้สามารถชมคลิปย้อนหลังได้ในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง ทาง YouTube